ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิววิธีการล้างเครื่องทำน้ำแข็งรุ่น สิบสอง ซี กันนะคะ โดยสาเหตุที่ต้องล้างเครื่องทำน้ำแข็งนี้นะคะ เพราะว่าการที่เราใช้เครื่องทำน้ำแข็งไปนานๆนะคะจะทำให้เกิดคราบหรือว่าเกิดตะกรันเกิดขึ้น ตะกรันนี้นะคะ ก็จะไปอุดตันตามท่อต่างๆ ที่คอยส่งน้ำโดยการอุดตันของท่อนี้นะคะ จะทำให้ปั๊มเกิดการทำงานที่ไม่ดี ไม่มีประสิทธิภาพมากพอ แล้วก็ทำให้ปั๊มตันปั๊มไม่เกิดการดูดน้ำขึ้นไปทำน้ำแข็งได้ค่ะ การล้างที่ดีนะคะ จะต้องล้างตะกรันทุกๆ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ โดยการล้างตะกรันนะคะจำเป็นที่จะต้องล้างด้วยผงล้างตะกรัน ULKA เจ็ดเจ็ด ค่ะ วิธีการล้างตะกรันด้วยผงล้างตะกรัน ULKA เจ็ดเจ็ด นะคะ เริ่มต้นนะคะ ลูกค้าฉีกซองละลายน้ำผงล้างตะกรันที่เตรียมมาก่อน โดยปริมาตรในการใช้นะคะ หนึ่ง ซองต่อน้ำหนึ่งลิตร และคนให้เข้ากันค่ะ เมื่อผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ ก็เปิดฝา และเทผงล้างตะกรันลงในเครื่องได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เปิดโหมดล้างเครื่อง โดยกดปุ่ม on off ทิ้งไว้ ห้า วินาที และใช้แปรงถูขัดทำความสะอาดได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ หลังจากล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ระบายน้ำโดยดึงจุดระบายน้ำด้านหน้าเครื่อง และใช้น้ำเปล่าล้างเครื่องทำความสะอาดอีกรอบ เพื่อล้างผงล้างตะกรันที่ยังคงค้างอยู่ไว้ค่ะ เสร็จสิ้นแล้วนะคะกับการรีวิวการล้างเครื่องทำน้ำแข็งรุ่น สิบสอง ซี หากลูกค้าท่านไหนนะคะ มีข้อสงสัยใดๆสามารถสอบถามมาทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ